ห้า ข้อแตกต่าง Nmax รุ่นใหม่จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันครับ หนึ่ง ระบบเกียร์ YECVT ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเร่งแซงและการชะลอความเร็ว ผู้ขับขี่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ สอง โหมด สอง ดีไซน์ใหม่ สไตล์สปอร์ตพรีเมียมออกแบบใหม่ทั้งหมดของตัวรถให้มีความโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ ไฟท้าย แอล อี ดี สาม หน้าจอเรือนไมล์ดิจิทัลแบบใหม่ มาพร้อมกับจอสี ที เอฟ ที ขนาด สี่จุดสี่ นิ้ว สามารถแสดงข้อมูลการขับขี่ ระบบนำทาง Garmin Street Cross และการเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน Y-Connect สี่ ระบบความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น ติดตั้งระบบ เอ บี เอส ทั้งล้อหน้าและล้อหลัง เพิ่มระบบ Traction Control System ที่ช่วยลดอาการล้อลื่นไถลเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ห้า อุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่ทันสมัย เพิ่มช่องชาร์จ ยู เอส บี แบบ Type C สำหรับสมาร์ทโฟน ระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะ และกล่องเก็บของใต้เบาะขนาด ยี่สิบห้า ลิตร ที่สามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ ใครที่สนใจ Nmax สองพันยี่สิบห้า ทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ
And I can get the race with the charm.